ล่อยวางร่างกายว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเรา เมื่อถึงเวลามันจะแก่ก็ แก่ให้มันแก่ไป ถ้ามันจะเจ็บไข้ได้ป่วยห้ามมันไม่ได้ก็ต้องยอมรับไป ถ้ามันจะตายห้ามมันไม่ได้ก็ต้องยอมตายไป ถ้ายอมแล้วใจจะเย็น ใจจะหยุดต่อต้าน ถ้าไม่ยอมนี่ใจจะต่อต้าน ถ้าต่อต้านแล้วใจจะเครียด ถึงต้องพยายามหัดใช้สามยอ ยอมรับความจริงของร่างกาย ว่าร่างกายนี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เมื่อยอมแล้วก็จะไม่ต่อต้าน จะหยุดต่อต้าน เมื่อหยุดต่อต้านแล้วใจก็จะเย็นขึ้นมา ใจจะสงบ เพราะใจไม่ได้เป็นร่างกาย ใจไม่ได้แก่ ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ตายไปกับร่างกาย แต่ทำไมจะต้องไปทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตายของร่างกาย ก็เพราะความหลงนี่เอง หลงคิดว่าตนเองเป็นร่างกาย แล้วถ้าไม่มีร่างกายตนเองจะลำบาก ความจริงไม่ลำบาก การไม่มีร่างกายนี้กลับสบายกว่าเสียอีก เพราะอะไร เพราะไม่ต้องดูแลร่างกายไง เวลามีร่างกายนี้ต้องเลี้ยงดูแลมัน ต้องหายใจทุกลมหายใจเข้าออก ต้องหาอะไรกินหาอะไรดื่มอยู่เรื่อยๆ ต้องคอยรักษา ต้องอาบน้ำอาบท่าให้มัน ต้องคอยปกป้องรักษาอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา พอไม่มีร่างกายนี้สบาย เช่นตอนที่เรานอนหลับนี่สบายไหม ลืมเรื่องร่างกายไปชั่วคราว ร่างกายจะเป็นอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่จะหิวจะอะไรมันจะลืมไปหมดเลย เพราะว่ามันแยกออกจากร่างกายชั่วคราว เวลาที่เรานอนหลับ ฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ความเป็นจริงแล้วต่อไปเราจะไม่กลัวความแก่ ไม่กลัวความเจ็บ ไม่กลัวความตาย เพราะเราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีร่างกาย เราสามารถอยู่ได้ด้วยบุญด้วยกุศลนี่แหละ ด้วยความสงบ ถ้าเรามีบุญมีกุศล มีความสงบ เรามีสมาธิมีศีล เราทำบุญทำทานอยู่เรื่อยๆ รับรองได้ว่าเวลาร่างกายไม่มีหรือเวลาเราใช้ร่างกายไม่ได้นี้ เราจะไม่เดือดร้อน ถ้าเราไม่ไปยึดไปติดไปอยากให้ร่างกายมันดี ไปอยากให้ร่างกายไม่เจ็บไม่ตายแล้ว ใจเราจะเย็นใจเราจะสบาย